มักติละมักติละมักมักมักติละ ถามมาได้มักติละ ไม่มักได้ไงโอ้โหหาไม่ได้นะจ๊ะของกินแบบนี้ที่อื่นน่ะเกษตรศาสตร์ของเราเท่านั้น ข้าวไข่ขยี้ร้านพี่แอน Y2K สุดๆเตยแก้ว Y2K มากเกิน แล้วนี่ไก่ไข่ตอกร้านป้าดำเกษตรศรีราชา หรือจะนี่ ไก่ทอดจากร้านช้อนทองเกษตรกำแพงแสน นี่ ต้มข่าไก่รสนัวครัวสามพี่น้องจากเกษตรเฉลิมพระเกียรติสกลนครพูดก็พูดสักที โอ้ยอิจฉาวาสนาตัวเองสุดๆอะที่ได้กินของแบบเนี้ยกินแล้วมันก็คิดถึง feel ตอนที่สมัยมหาลัยเงี้ย feel แบบเนี้ยมันมีที่เดียวนะเรียนจบไปแล้วหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะที่ตลอด 4 ปีก่อนเรียนจบเนี่ยไม่เคยได้ทำเลยนั่นก็คือการอ่านหนังสือ Prove You Graduated from KU ปี 2023 หนังสือสำหรับบัณฑิตปีนี้ทุกคนค่ะและปีนี้นะพิเศษมากแกเพราะว่ามาในธีม KUniverse แบบจุกๆโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพาบัณฑิตทุกคนไปรู้จักกับจักรวาล KUniverse และแน่นอนเราจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อออกไปเผชิญกับโลกยุคใหม่ แล้วในเล่มนี้มีอะไรบ้างล่ะอยากรู้ละสิ part แรกคือ A Year Review หัวข้อที่พาทุกคนเนี่ยไปทบทวนเรื่องราวและก็เหตุการณ์ที่สำคัญต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราตลอด 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ Part 2 The Beginning of KUniverse หัวข้อที่จะบอกถึงที่มาแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดจักรวาล KUniverse และเหตุผลที่ KUniverse ตอบโจทย์การเรียนรู้ในโลกปัจจุบันแบบสุดๆและหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ที่เราจะร่วมกันไขความลับของจักรวาล KU ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตไปกับ The Story of KUniverse อย่างจักรวาลแห่งการเรียนรู้แกรู้ใช่ปะเกษตรของเราอะกำลังจะมีคณะแพทย์แล้วนะจ๊ะ ต่อด้วยจักรวาลแห่งความสุขอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเงียบเหงานะเพราะว่าเกษตรของเราอ่ะมีกิจกรรมแน่นทั้งปีแถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับนิสิตเกษตรทั้งปีอีกด้วยจ้า รวมถึงจักรวาลแห่งความยั่งยืนเปิดพื้นที่ในการขายสินค้าให้กับเกษตรกรไทยอย่างครบวงจรอย่าง The Premium at KU หรือเกษตรแฟร์เป็นต้นและจักรวาลแห่งความสร้างสรรค์เพราะเป็นการรวบรวมเอาวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆที่นำไปใช้ได้จริงของมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาคือ People of KUniverse หัวข้อที่รวบรวมเอาบทสัมภาษณ์สุด Exclusive ของบุคลากรและศิษย์เก่าชาวเกษตร เช่นบทสัมภาษณ์ของคุณลุงจำนง คนขับรถตะไลที่จริงใจ รอส่งนิสิตกลับบ้านเนี่ยจะเป็นไวรัลใน TikTok แล้วถ้าอยากเจอรุ่นพี่ที่จริงใจ ต้องทำยังไงคะ ก็ต้องอ่านบทนี้แล้วป่ะแก
ว่าไงครับน้อน
part ต่อมา What is your KUniverse part นี้เนี่ยจะมีตัวแทนนิสิตปัจจุบันจากทุกวิทยาเขตเลยค่ะ มาให้คำตอบกันว่า KUniverse คืออะไร และในส่วนสุดท้ายนะคะ Proud to be KU ค่ะ อันเนี้ยเป็นเหมือนอัลบั้มภาพ ที่เอาไว้บันทึกความทรงจำของพวกเราชาวเกษตร ที่มีมาตลอด 80 ปี และนี่คือทั้งหมดของ Prove You Graduated from KU ปี 2023 ค่ะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของ KUniverse นะคะ ถ้าอยากตามเต็มๆนะคะ นี่เลยค่ะ อีบุ๊กที่ส่งตรงถึงอีเมลของบัณฑิตทุกคน ส่วนใครที่คิดถึงมหาวิทยาลัยของพวกเราเนี่ย ก็สามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆได้นะคะ ที่เพจนี้เลยค่ะ KU Never Give Up สุดท้ายขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย